สหภาพแรงงานไดกิ้นอมตะรักเสรีพร้อมสมาชิกนัดรวมตัวกันอีกครั้งที่ตำบลบ้านเก่าอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี โดยมีการลงทะเบียนของสมาชิกและพนักงานที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกเข้ามาสมัครเพิ่มอีกกว่า 300 คน เพื่อทำกิจกรรมเรียกร้องโบนัสร่วมกับสหภาพ แกนนำสหภาพแรงงานไดกิ้นอมตะรักเสรีชี้แจงแนวทางการต่อสู้เพื่อสมาชิกของสหภาพและเชิญสหภาพแรงงานอีก 2 แห่ง
แต่เราก็พยายามจะช่วยบริษัทถ้ามีการพูดคุยกันว่า ในเรื่องของทองเนี่ย ก็คือเอาไปคุยในบริษัทไหมเนาะแล้วเรียกพนักงาน
ในพื้นที่จังหวัดระยองและจังหวัดชลบุรีมาพูดคุยด้วยนะครับ
คนที่ได้ทองเนี่ย จำนวนทั้งหมด 1,000 กว่าคนเนี่ย
เพื่อหาแนวทางการกดดันให้บริษัทจ่ายเงินโบนัสตามข้อตกลงอีกด้วย
มานั่งคุยเลยแล้วมาคุยกันทางสหภาพก็ช่วยพูดคุยด้วยว่า ถ้ามัน ทองราคามันสูงจริง
ระหว่างแนวทางการเจรจาครั้งที่
เราก็
12 ที่สำนักงานคุ้มครองแรงงานจังหวัดชลบุรี
ขอพูดคุยกับพนักงานและให้ช่วยกันคุยว่ามันต้นทุนบริษัทมันสูง
ในวันพรุ่งนี้ นายมานิตปียังประธานสหภาพแรงงานไดกิ้นอมตะรักเสรีเปิดเผยว่าข้อเรียกร้องล่าสุดของสหภาพคือขอโบนัส 7 เดือนเหมือนปีที่ผ่านมาแต่ขอบวกเพิ่ม 30,000 บาทส่วนเรื่องทองที่จะให้กับพนักงานที่ไม่ขาดไม่ลาระยะเวลา 10 ปีซึ่งทางบริษัทตกลงกับพนักงานเอาไว้เป็นอีกข้อเรียกร้องที่บริษัทต้องดำเนินการซึ่งมีพนักงานที่ไม่ขาดลาระยะเวลา 10 ปีทั้งหมด 1,300 คน